เอาดิ
ฮัลโหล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 คุณเป็นคุงเอาแย้ว
เออ
เอาแย้วเหรอ
เน็ตผมเป็นไรอ๋อไม่ใช่ลงเรื่องฮอคุณดัง
อ้าว มาแล้ว เสียงมาแล้ว
สวัสดีครับ พบกับ Benzkung channel นะครับผม
เออเมื่อกี้เสียงเสียง
เราอยู่ที่เกม DayZ ครับ กับเซิร์ฟเวอร์ Thai Royal เอส เอส สี่ นะครับผม
เท่โคตรเท่
<laughs> จัดการมัน
อาจจะฟันจะฟันมันไม่โดน
จัดการมัน
โคตรเท่อะเปิดเพลงบางระจันด้วย
ยิง ยิงตายหมดเลยนะ เฮ้ย นี่อีกาปะเนี่ย
<laughs> เท่จัด
<laughs> พอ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  บอยเขาเข้าดิสพวกเราเปล่า
<laughs>
จะได้คุยกันง่ายๆ ให้คุณพาเข้าดิ จะไปได้ไป
ผมเพิ่งจะยิงไปเมื่อไม่นานนี่เองอ่ะไม่รู้มันจะเกิดหรือยัง
ตะลุยกัน น่าจะยังไม่เกิดหรอก
แต่ไม่เจอบอสสีฟ้านะ มังกรสีฟ้าไม่เจอเจอแต่ไอ้พวก โรบอททั่วไป
งั้นไปเข้ารูมไหมนี่ไหม ในไทยรอยัลอ่ะ จะได้สื่อสารกันง่าย
อ่าเดี๋ยวบอกเขาก็ได้แต่ไม่รู้ว่าผมจะเข้าได้ป่ะนะ
ทำไมอ่ะ
อืม
งั้นก็ให้เขาเพิ่มเพื่อนคุณมา
เปิด เปิดเพลงบางระจันวิ่งถือดาบเข้าฟันเลย
เดี๋ยวลองดูก่อน
<laughs>
รูมเหรอ รูมหนึ่
อ่ารูมหนึ่งอ่ะ ขออนุญาตสักครู่นะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตเข้าดิส เอ๊ะ อืม
งจะได้ไปคุยกันในนั้น
โอเค มาสื่อสารกันในนี้
ครับผมไม่มี Discord ของเซิร์ฟอะครับ
อ้าว
อ้าวไม่มีนะฮะ
อ้าวไม่มีนะฮะ ไม่มีครับไม่มี
งั้นงั้นคนนั้นก็ค่อยสื่อสารกันอย่างนั้นเอา Let's go
แอดแอดจะได้แปะลิงก์แปะลิงก์ไว้อะไรไว้มั่งไหม
อ่า
เอ่อถ้าไม่ได้เข้าดิสอ่ะ ไม่ได้แปะลิงก์ไงเลย
เป็นกู
ฮะครับ
ทำไงดี
ไปลุยดีครับ ไปสักที่หนึ่งอะ ไปลุยที่ไหนก็ได้ครับตอนนี้
เขาเขายังเขายังไม่มี Discord
อ้าวเหรอ
เขายังไม่มี Discord ของไทยรอยัลอ่ะ
เหรอ
ทำไงดี
เออนี่ไง ไอกด อี เอส ซี แล้วก็ Server Panel ไง
เราต้อง ให้เขาเข้าเข้ายังไงเอาลิงก์
อ่ะกด อี เอส ซี ก่อน เนี่ยกี่กด อี เอส ซี ตอนเนี้ย
กดกด
แล้ว
อี เอส ซี ครับ กดกด อี เอส ซี ครับ
ใช่แล้วก็
แล้วก็เซิร์ฟ
Server Panel แล้วมันจะมีตรง Discord อ่ะ เห็นปะ
มีแต่ชื่อเซิร์ฟกับ ไอ พี เซิร์ฟอะครับ
กด อี เอส ซี แล้วมันก็น่าจะขึ้นแบบของคิวขึ้นไหมมันได้ขึ้นดิ มันจะมีด้านล่างอะ Donate Report Discord ขึ้นไหม
ใช่ครับขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะ
ต้องบอยเขากดใช่ไหม
Dark Knight
อ่าคุณอ่าคุณมุมุมีครับ
กด อี เอสซี
กด อี เอสซี
เข้า
Server Panel
แล้วเข้า
Server
Panel
Server Panel แล้วยังไงต่อเป็นคุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้ง
เข้าเซิร์ฟเองเลยครับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เข้าเซิร์ฟเองไงครับ
อะไรอะไรนะฮะ
เข้า room หนึ่งนะครับ
เข้า room หนึ่งนะครับ room หนึ่ง
คุณ Dark Knight เมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะ
ว่าว่าไงฮะ
ทำการนี่
ครับ
<laughs> เหงาใช่ไหมฮะ
หญิงเรียกมาหญิงเรียกมา
ถ้าคุณเหงาเราจัดให้ฮะ
เอ้ยอะไรอะรัด
ใช่ใช่ผมนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวนะ ผมมีเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยเหรอ Discord ไม่ต้อง เชิญเข้า
ไปพวกเรา
ฮะผมไปเข้าไว้ตอนไหนวะ
เฮ้ย robot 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 robot
ไปพวกเรา เอ้ย ก็มาดิครับ
robot มา
มาดิ แอบดิ รออะไรอ่ะ
ทีเล็กมาทีเล็กมาทีเล็กมา ฟันฟันมา
มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ย ปืนปืนคุณดักไหนแรงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เอาเรื่อง
ไหนอยู่ไหน
ยังไม่ทันฟันเลยอ่ะล้มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมันมา ไหน อยู่ไหน
ครับ
ไป อยู่ไหน โอ้โห ปืนโคตรแรง
อ่าดักไหนยิงตาย
ไม่เอาผมยิง
ไอ้
ผม
ทำไม
ยิงรวมมาให้ไง
จัดการมัน
ไอ้พวกนี้มันตามกระสุนผมไง
นาย
ข้ามาแล้วพวกพม่าทั้งหลาย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยดูดิมีอีกาเปล่า
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
มาดิ มาดิมาดิ
หลังเป็นทุก
มาดิ มาดิ เฮ้ย คิวจัดการอีกาให้ด้วย
โอ้ยโดนตบแล้ว
แต่แต่ที่ธรรมดาลงไปมา
เออเออ
กา
ช่วยด้วยครับ
ไอ้กาไอ้การะวังไอ้กา
ช่วยด้วยครับเลือดออกครับช่วยด้วยครับผม
เจ็บเจ็บเจ็บ
จุดจบสายฮาว เนี่ย
แผลพันแผลพันแผล
นี่นะครับท่านผู้ชม อย่าเสี่ยงนะไม่จำเป็น อย่าห้าว
ยี่สิบนาทีเซิร์ฟเซิร์ฟรียี่สิบนาทีเซิร์ฟรี
อุ้ย ลม
บอลจะมาเยอะขนาดไหนเรายังไม่หวั่น
ว่าหมึกหมด ครับ อะไรดัง
มา
เล่นเกม
มา
ลงมานินจาประกันอยู่
อืมโคตรแรง
นี่เราก็มี คนร่วมทีมมาอีกสองท่านครับ
หูปืนแล้วนะ จังหวะนี้ละ จังหวะที่เพื่อนกำลังยิงฮะเราก็ซุยของฮะ
ได้ละ
ลองเอาลองเล่นเนี่ย
เราก็เก็บ <laughs> เราก็เก็บของครับ
<laughs>
ในขณะที่เพื่อนกำลังยิงกันมันครับเราก็
อ๋ออุ้ย
ไป
หืม
ฆ่ามัน ฆ่ามัน นี่
เฮ้ย
ก็มาสิ
อืม
นี่
ร้องดีนัก เฮ้ยเดี๋ยวรอเซิร์ฟรีก่อนค่อยไปไอ้นี่เอ้ยถ้าเซิร์ฟรีตรงนี้มังกรมันก็เกิดใหม่อะดิ
เป็นจามข้างเลยสิ ก่อนเกิดแต่ไม่รู้ว่าบอสจะเกิดป่ะ
เกิดหมดแล้วถ้าเซิร์ฟรีอะ
ผมไม่รู้หลังๆ
ใช่ไหม
ต้องทำมันไม่ค่อยเจอ
แต่เมื่อวานเมื่อวาน บอสสีฟ้า
มาผมเยอะ
สองตัวเลย
ผมคุณรวมผมรวมตีในการใช้ไอ้นี่ขวานฟันด้วย
<laughs>
<laughs>
มามา
<laughs>
ฆ่ามัน
ไหน มีอีกไหม
ไม่เป็นไรครับ ถ้ารูนบอกผม เดี๋ยวผมซ่อมให้
อ๋อ ผมรู้เรียบร้อยแล้วตอนนี้
อะไรรูน
มีอะไรมันพังไปครับ เชิญเอามาที่เราฮะ หนักเบาเราซ่อมให้ฮะ
นี่ นี่
<laughs>
พี่เสก โลโซก็มา
อืม พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด เบิร์ดใส่ควัน
อ๋อ เบิร์ด เบิร์ดใส่ควัน
<laughs>
ระเบิดใส่ควันครับ <chuckles> เอ๊
นี่เซิร์ฟ
มา
เซิร์ฟจะรีเลยใช่ปะ
นี่ อีก ยี่สิบ นาทีครับ
โอเค เดี๋ยวได้บู๊ เดี๋ยวได้บู๊
ไหน ไหนคุณมุ คุณมุ คุณมุมิไปไหนแล้ว นี่คุณมุมิถือถือขวานทอง
อยู่นี่อยู่นี่
ผมถือดาบเงิน
<laughs>
อื้อหือเนื้อรูน
โปการ์ดโปเกมอนนี่ไม่เก็บไปไหน
เก็บ เก็บไปเลยครับ สามหมื่นห้าพัน นะ เฮ้ยอีกาอีกา
โอ้ยของรูนเลย
อีกา ระวังครับ ระวังอีกา
เคย เคยโดนกันทุกคนยังครับอีกา
อีกาตายเลยนะครับโดนตบอะ
แรกๆ ฮะ
ผมเคยโดนตบตายหลายรอบแล้วนะ
มันต้องโดนกันทุกคนใช่ไหม
อีกาเนี่ย
ต้องโดนกันทุกคนใช่ไหม
อีกานี่ทีเดียว อะไรนะครับ
ทีเดียวตายเนี่ย
ทีเดียวนี่ร่วงเลยอะ
damage แรงสุดในบรรดาเลย
ร่วงเลยอะ คือเรื่อง เรื่องผมไม่ได้ระวังหลังไง มาจากไหนไม่รู้ ล้อม งะ <chuckles>
<laughs>
หลับ ตายไปเลย อืม
เหมือนเอาพายตีไงก็ไม่รู้อะมันไม่ใช้ด้านคมอ่ะ <laughs> มันใช้ด้านพัดตีอ่ะคืออะไรกลัวซอมบี้ร้อนเหรอพัดใหญ่เลย
<chuckles>
สายตบ สายตบ
แต่ตอนนี้ก็ แต่ตอนนี้ถ้ามี มี มีชุดก็ไม่ตายแล้ว
อ๋อ
อา
อ๋อไม่ไม่ไม่เน้นนองเลือดเน้นบัวไอ้นี่ปวดบมปวดระบม
อา อา เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อนผมจะแกล้งผมอีกแล้วครับ
อ่า ถ้าท่านผู้ชมเป็นพยานนะ ไม่ ไม่รู้เรื่องนะฮะ ผม
อา
จะเปิดน้ำดื่มครับ
อา
พอดีอยู่กับเพื่อน อยู่ใกล้เพื่อนนะ ไม่ใช่นะครับผม
เฮ้ย นี่ นี่ นี่
เอาละครับ เดี๋ยวนี่คือความเข้าใจผิดนะฮะ
นี่
ท่านผู้ชมต้องระวังนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เออ
ผู้ชายคนนี้ผมไว้ใจไม่ได้จริง ๆ ครับ
เออ โถ่เอ้ยนี่ครับ
<chuckles>
เรากะจะกินน้ำเองครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอดีอยู่ใกล้เพื่อน มันกลายเป็นป้อนให้เพื่อน
นี่ๆ
แต่เพื่อนคิดว่าเราพยายามจะแกล้งเขา
เนี่ย
อันนี้ก็ อ่ะ เราเองคิวเราเอง
<chuckles>
ไม่เป็นไรหรอก เราเอง
<laughs>
ให้มันมา เออ ให้มันมาผิดที่เราไม่เป็นไร
อา <chuckles>
ไอ้พวกกระสุนยี่สิบมมนี่ก็ยิงไม่ค่อยเข้าหรอ
เข้าครับ
อืม
อา ป้อนเพื่อนแล้ว <giggles>
เน้นตบตีให้ปวดระบมไม่เน้นนอง
ขอแหก
อา
เลือด
ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ
<laughs>
<chuckles> ท่านผู้ชมดูไว้ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ
ดื่มน้ำของผมคอแห้งเนี่ยเวลาดื่มไปใกล้คุณเนี่ยมันก็จะเห็นปะ
นั่น ๆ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  นั่น ๆ ๆ
เอ้ยไว้ข้างไว้ข้างหลังอย่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
คุณจะไปไหน
เออ เอาดิ ๆ
วันนี้ก็ดีมาคุยกันก่อน
<chuckles>
คุยกันก่อน
ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณครับ
เฮ้ยไม่มีตัวอะไรแล้วเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยไอ้โรบง robot ไม่มีแล้วเหรอ
ไป ไปที่อื่นไหม ไปที่อื่นกันไหมครับทุกคน
เฮ้ยแต่เซิร์ฟเซิร์ฟมันจะรีไหมเหรอเดี๋ยวก็ล้วงหอ
จะดีแล้ว
หรือว่าจะรอก่อน
ตายหรอก หอหายไปไหนไม่รู้นะ
อางั้นก็รอก่อน รอก่อน รอก่อน รอก่อน
ผมเคยทีแล้วนะกดกดลงผิดหอกำลังบินแล้วกด F ค้างมันกระโดดลงหอมันต้องวิ่งตามหอ
ใครมาโทรอะไรตอนนี้
เฮ้ย
ไม่รู้เลยไงว่าคนกำลังเล่นเกมอยู่
ไม่รู้ด้วยไงว่ากำลังเล่นเกมอยู่
ขัดจังหวะเวลาสำคัญน่ะ
<laughs>
งานก็ส่วนงานดิ งานก็ทำไปแล้วที่ทำงานไงตามไปตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่าแม่งเลย
อ่า อ่า
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
<laughs>
ใจเย็น
ไม่รับด้วยไม่รับสายด้วยผม
เฮ้ยยอด
หมดเวลางานแล้วอย่าอย่ามาตาม
นี
นี่ ๆ
่
ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
อ่า นะต้องแยกเวลานะฮะงานก็ส่วนงานนะใช่ครับผม
แยกแยะให้ออกนะครับ
ช่วงพักผ่อนช่วงพักผ่อนผมห้ามอย่ามายุ่ง
มาดิมาดิมาดิแลกกันมาดิมาดิ
<giggles>
มาของดีทั้งนั้นวันนี้
ให้ให้ผมปวดหัวให้ผมปวดหัวกับตัวปัญหาที่ออฟฟิศก็พอแล้ว
นี่
เออ
อือฮึ
ผมนั่งไปบนนี้ได้ปะ
<chuckles> กินเอง กินเองแล้ว
อ่า
กินเองแล้ว
ขึ้นไม่ได้ไงเนี่ยผมขึ้นไม่ได้เนี่ยโอ้ขึ้นเงี้ย
กินได้ อาแล้ว
ก็ไม่ธรรมดา
คุณมูมิ คุณ คุณมูมิเตรียมตัวเลย
ใบพัดปั่นนั่น
เรียบร้อย
น้ำดื่มน้ำดื่ม
เรียบร้อย
น้ำน้ำหมดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำหมดแล้วใช่ไหม
น้ำดื่มนี่แหละ
น้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำดื่ม
ผมไม่ได้พกมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีเนื้อเน่าอยู่นะ
โอ้ยเนื้อ
สนใจไหมอะ
<laughs>
เนื้อเอาเอา
<laughs>
นี่เลยอาหารกระป๋องเน่า
ถ้าอยากจะกินเนื้อ จะกินอะไร บอก บอกผมได้นะ ผมมีนะ
เนื้อทีเล็กเพียบเลย
อืม
ผมมีเนื้อไดโนเสาร์อยู่ อา เนื้อ T-Rex เพียบเลย
ใช่เนื้อทีเล็กกินทีนี่อิ่มโอ้โห
นี่ นี่ ไปหามาใหม่อีกแล้ว ไปหามาใหม่อีกแล้วสุดยอดจริง
ไม่ต้องหาสต็อกเต็มเต็มไปเลย
ๆ <laughs>
นั่นในท้ายปืน เอ็ม สี่ เฮ้อเฮ้อแย่
สุดยอดนี่เปิด
ขายได้ไม่กี่บาท
เปิดกล่องสุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
มาสิมา
<laughs>
ท่านผู้ชมบอกเวียนหัวมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยสรุปเซิร์ฟจะรีใช่ไหม นั่นรถใครอ่ะ
ใช่ มันบอก ยี่สิบ นาที แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือกี่นาทีแล้วไม่เห็นเลย
สิบห้านาทีครับ ตอนนี้เหลือสิบนาทีแล้วใกล้เหลือสิบนาทีแล้ว
โหตรงนี้บินไปทันแล้วเนี่ย
เอ้า
อืม
เอาเจอแล้ว
ตอนแรกว่าจะบินไปนู่นด้วย
เจอโจทย์แล้ว
มันจะมันจะรีตอนประมาณเหลือห้านาทีมันจะเสี่ยงดีอะ
ใช่
อุ๊ย เนื้อเน่าอื้อฮือ
ลงมาหอหาย เนื้อเนื้อผมเองผมทิ้ง
เฮ้อ เนื้อที่ในตัวผมเน่า
โดนตบลูน อืม สุดยอด จัดเป็นหนึ่งซิงเกิลท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านทางมานะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Benzkung Channel กันด้วยนะครับผม วันนี้มีสมาชิก
ครับผม
ชาวตี้ในเกมนะ
เพิ่มอีกสองท่านครับ
อ่า มาสองท่านนะ
นี
มาร่วมกันบู๊สร้างความสนุกและความเฮฮาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ฮะ
่
เยี่ยม
จัดว่าแจ่ม
อ่า วันแล้วก็เรียกเลย
อา อีก สิบ นาที อีก สิบ นาที สิบ นาทีเซิร์ฟดี เรียกมา เรียกมา เรียกมา
มา
สนใจไหม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ได้สนใจไหม
มาแล้ว มาแล้ว
จุดจะพังเอานะครับ
<laughs>
ของว่างของว่าง <laughs> แล้วดูท่าโอ้โหดูท่าดูท่าถือโคตรสะดิดสะดิ้ง
เออสับลงไปแล้วครับ เอาละครับ เรามาดูครับเพื่อนเรา เออ ทีเดียวตาย สุดยอด
มาดิครับ
วิงแมนวิงแมนวิงแมนแรงลงสามสองออกอากาศดึงซ้ายปรับกล้องไปห้าองศา
นี่
ยิงได้
สุดยอด
โอ้โฮ สุดยอด
นี่มีแบบแรงแรงน็อตแรงลมด้วย
อืม
อื้อหือของจริง ของแท้
เฮ้ยผมมีครัวครัวครัวทำอาหารอย่างเงี้ยกินหนอนไหมครับ
หนอน ทอดเหรอ
นี่ไงหนอนทอดสนใจ
อ๋อ <laughs> ไม่ธรรมดาอ๋ออันนี้ที่ว่าที่ที่ว่าจะเอาไปตกปลาป่ะครับใช่ป่ะไส้เดือนเนี่ย
อ๋อ ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือน
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่
อ๋อ สุดยอด
เดี๋ยวก็อิ่ม
ฮั่นแน่ ๆ ๆ สุดยอดจริง ๆ ผู้ชายคนนี้ โอ้โฮ <chuckles>
เนี่ยมันเป็นไรเนี่ยกินนะเรากินกินโชว์เลยเนี่ย
พอดีไม่ได้ ไม่ได้ เออ เออกินไปเลย
อ่า
กินไปเลย
ของดีทั้งนั้น สักกระป๋อง
ไหมกินดิบไม่ได้อะผม
อ๋อ หนอนต้องย่างก่อนนะฮะ
เออเดี๋ยว
เอาเอานี้ไปเลยครับ ใส่ ใส่ฟันอะ เอานี้ไปเลยครับ
เฮ้ยสุดยอด
อะไรครับ?
มอร์ฟีนเนาะ
ไม่ใช่ไอ้ max stamina ไง
ไอ้มันมันมันช่วยอะไรได้มั้ง
ก็ไม่มีค่าเหนื่อยอ่ะชั่วคราว
โอ้สุดยอดเวลากั้นหายใจก็ยาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ปั่นไดโนเสาร์ก็ยาวๆเลย
เฮ้ย มาอีกแล้ววะคิวพวกเราพร้อม
เซิร์ฟจะรีเซิร์ฟจะรีแล้วดิ
ไปอืมอย่าใช้ปืนไป
นี่
ไป
หวบหมาไปฟันมันเราไม่ฟันมันนะ
ครับ
อ่า
มา
ได้ฆ่ามันมาเลยครับมาเลยครับมาเลย
มาดิมาดิจัดการมันมาดิมาดิมาดิ
พี่รู้จักอีดวงไฟไหม
มาดิ
เฮ้ยอีกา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 นี่ก่อนนี่ก่อนอีกา
ไหน
คุณ
อีกาอยู่ข้างหลังกู
คุณดาวรู้จักคุณดาวรู้จักอีอีดวงไฟไหมคุณดาว
เอ้ยอีกาไหนอีกาไหนอีกาอีกาอีกา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหลับจะหลับอ๋อยิงกันหน่อยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะรับจะรับ
ยิงกันหน่อยครับยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
ถอยก่อนถอยก่อนอุ้ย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 สามแห่แล้ว
ค่ะ จัดการให้หน่อย จัดการให้ผมหน่อยจัดการให้ผมหน่อยจัดการให้ผมหน่อยช่วยผมด้วย
แห่ สามแห่
ช่วยผมด้วย
อ้าวทำไม
จอเริ่มเทา
สามแห่
จอเริ่มเทา
ทำไมทำไมนายจันหนวดเขี้ยวพาพาพาคนไปถึงได้พ่ายกลับมาล่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเลือดแดงเลือดเดียว
โหหน้าเทา
เลือดขีดเดียวหน้าเทาเลยหน้าเทาเลย
โอ้เกือบเกือบไปแล้ว
หน้าเทาเลย
นายจันพาพาลูกน้องไปพ่ายมาเรือท่านขุน
<laughs>
เอาไม่งั้นคุณจะฟันได้ยาวๆเลย
อ้าวติดเชื้ออีกโอ้ยติดเชื้อด้วย
เออฉีดน้ำเกลือก่อนอ่าคุณเลื่อนรถเปล่าเอาน้ำเกลือเปล่า
เจ็ดโต ผมอ่าน้ำเกลือก็ดีครับ
อ่ะ
อืม
โอ้โหน้ำเกลือ
อ้าวเอ้ยโทษทีผิดผิดผิดนี่นี่น้ำเกลือของจริงอยู่นี่
อือหือ โอ้โห
ก็
สุดจริง
หยิบผิดหยิบผิดไหนวะ
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
โอ้โหหยิบผิด
เอ้ย
หยิบผิด
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
สุดจริง
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวก่อนที่ผมผสมไปแล้วอะ
อืมเพลงเฮ้ย
ไม่เจอวะ
ของดี
ไหนวะน้ำน้ำเกลือหายเออน้ำเกลือหายไปแล้ว
อ่าที่ผมก็ได้
นู่นต้องต้องให้คิวให้ให้ให้คุณคิวอะผมโอเคอยู่
อันที่ผมก็ได้
อ๋อโอเค
อ่าฉีดได้
ใส่เข็มไว้พร้อม
เซิร์ฟเจรีเลยครับ
ฮั่นแน่ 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 แหม สุดจริง
ศัตรูศัตรูโจมตีทุกค่ายจากทุกสารทิศ
<laughs>
เห็นคราวนี้เราต้องแพ้พ่ายเป็นแม่มั่นและเกย
<laughs>
โอ้เมื่อกี้โดนไปดอกนึงเกือบหลับ ตัวไหนไม่รู้อะ
ผมโดนไปสองดอก เหลืออีกห้าที เหลืออีกห้าทีเซิร์ฟรี
เก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของก่อนครับ
เตรียมตัวหาที่หลบได้เลยครับ
เก็บของ มาเก็บของกันก่อน โปเกมอน สำหรับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเซิร์ฟจะรีนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็กลับมาเจอกันได้นะครับผม เสียงเด็กน้อยกระจองงอแง โอ้ยกาดเพียบเพียบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเซิร์ฟรีนะ
อืม
เราอยู่ตรงนี้ยังไงก็เจอไอ้ไอ้นั่นเด็
ใช่เดี๋ยวจะวิ่งหนีกันไม่ทันนะ
มังกรฟ้า
อาจจะเจอก็ได้
คุณ Dark Knight ไปไหนเนี่ย
ผมว่าเจอนะ เพราะว่ามันมันรีนะ
เออผมเห็นคุณ Dark Knight
ผม ผมรอบนหอคอยแก
อ้าวนี่ใครใครใครแล่มังกรไว้ข้างบนบนหลังคาเนี่ย
โอ้มันยาว ผมเองครับ แล้วผมเอามันไม่ได้แค่นั้นเอง
เอา <laughs> จอด จอดรถเอารถต้องเอารถมาจอดเนี่ยรถมาจอดแล้วมั้ง
เอาหอ เอาหอขึ้นไปก็ได้นี่
อ๋อขึ้นก็ได้ครับ
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ผม
เนี่ยบนหลังคาเนี่ยหลังคาเนี่ย
อ๋อถ้าถ้า ถ้าหลังคาเนี้ย เออ หลังคานั้นน่ะผมขึ้นไปแล้ว มันเอาไม่ได้
อ๋อมัน
สามสี่ชิ้นน่ะ
อ๋อ
บั๊กไปแล้ว
เอ้ย เจอของดี
ใช่ มัน
นี่
ของห้าหมื่น
บั๊กไปแล้ว
คุณ คุณต้องไปยิงตรงหอคอยสีแดงนี่
โอ้สุดยอด
โน่น ๆ ๆ
หอหอคอยสูง
คุณ Dark Knight บอก คุณ Dark บอกให้ไปยึดหนวดตรงนู้นเลย
โอ้ยเจออีกแล้ว
อุ้ย
อ้าวไม่ทันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เตรียมตัวตุยกันได้เลยครับ
ชิป ชิปละ
ไอ้ผมผมอยู่ผมอยู่ในห้องผมปิดประตูห้องไว้ด้วย
ชิปละ
ผมรอด
<chuckles>
ผมรอด
เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงมันอาจจะยังไม่ ไม่ ไอ้นี่หรอกมั้ง ถ้าเราไม่ไปยิงมันอะใช่ไหม
ยังยัง
เดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับ
โอเค แต่มันน่าจะ น่าจะมีนะ ผมว่าน่าจะมีว่าเซิร์ฟรีนะ
พี่นอนอะไรตรงนั้นต้มเล้ง
moonwalk ครับ moonwalk
เลี้ยงแมวแบบจำใจเลยให้ชื่อมันชื่อต้มเล้ง
เนี่ยเปิดแอร์ <laughs>
เหมียว อะไรลูก
เพล
อะไรคะ จะอะไรลูก
อ่า อันนี้เล่นเล่นเล่นมานานนะครับ
ผมเพิ่งเล่นได้ ห้าวันเองมั้ง
อุ้ย ห้าวันก็จับว่าแจมชุดเต็ม
คนบริจาคชุดให้ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยต้องไปบู๊
รับรองได้ว่า ไดโนเสาร์เกิดแน่แต่บอสไม่รู้
อือฮึ
เพราะว่าผมเกิดมา ผมก็เจอ แล้วก็ไม่เจอ
เหรอ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อ เมื่อกี้คุณไปฟันกับผีโดน โดน damage ด้วยเหรอ?
โดนนะ
อะไรนะครับ
ผมเกือบเกือบล่วงอะ จอเทาเลยครับ
อ๋อ แสดงว่าต้องใส่ให้ครบชุดแน่เลย ถึงจะไม่โดน damage อะ
ใช่ครับ ต้องใส่ครบชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับห้าที
ได้ครับ
ขอไปเติมสารพิษในร่างกายก่อน
เย
อื้ ม เติมสารพิษ
เอามะเร็งเข้าปอดครับผม
โอ้
อื้อฮือ
โอเคครับผม
แมว
เม็ดส้ม เม็ดส้ม
หืม เคมีอันนั้นเคมี รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ก็มาดูหน้าตัวละครครับ ไปก่อนนะ ใกล้จะเข้าได้แล้ว อีกสักครู่หนึ่งฮะ แพรบ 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 เอาเป็นว่าผมตัด part ไปแค่นี้ดีกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Benzkung Channel กันด้วยนะครับผม ขอรับชมมีความสุขครับ สวัสดีครับ